สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างกลุ่มไลน์นะคะ และการสร้าง QR code นะคะ เพื่อให้เพื่อนนะคะได้สแกน QR code เข้ามาในกลุ่มไลน์ของเรานะคะ ปกติแล้วนะคะ ถ้าเราจะให้เพื่อนนะคะเข้ามาในกลุ่มไลน์ค่ะ เราจะใช้วิธีการเชิญเข้ากลุ่มค่ะ แต่ว่าบางทีนะคะ กลุ่มไลน์นะคะ อาจจะต้องใช้กลุ่มเชิญจำนวนมากค่ะ บางทีการเชิญนะคะอาจจะไม่สะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราสามารถนะคะที่จะใช้ QR code นะคะปริ้นค่ะไปแปะไว้ตามฝาผนังหรือตรงไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆนะคะที่มีความประสงค์อยากจะเข้ากลุ่มในกลุ่มไลน์นะคะ สามารถนำโทรศัพท์ค่ะไปสแกน QR code แล้วก็เข้ากลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เข้าไปในที่ ไลน์ก่อนนะคะ ค่ะหลังจากนั้นค่ะเราก็ไปกดเลือกตรงที่ ตัวบวกข้างบนนะคะ ที่มีรูปคนนะคะ ตัวนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็ทำการสร้างกลุ่มขึ้นมานะคะ โดยแล้วก็กดคำว่าถัดไปค่ะ แล้วเขาจะให้ตั้งชื่อกลุ่มนะคะ โดยดิฉันจะยกตัวอย่างนะคะของชื่อกลุ่มนะคะ จะเป็น กลุ่มนางฟ้านะคะ แล้วก็กดสร้างค่ะ ค่ะ เราก็จะได้กลุ่มไลน์ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ กดเข้าไปดูในกลุ่มเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการบันทึกนะคะ QR code ไว้นะคะ โดยกดเข้าไปตรงที่ลูกศรตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปตรงที่การตั้งค่าค่ะ ซึ่งนะคะเราจะจำเป็นนะคะที่จะต้องกดที่ตรงนี้นะคะ เชิญด้วยลิงก์ QR code ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะ ได้รับ QR code เพื่อที่จะไปปริ้นนะคะ แตะไว้ที่ ตามที่เราต้องการนะคะ ค่ะหลังจากนั้นค่ะเราก็เข้าไปในตัวลูกศรเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดไปตรงที่คำว่าเชิญนะคะ แล้วก็กดตรงที่คำว่า QR code ค่ะ แล้วก็เราก็ทำการบันทึกนะคะในอัลบั้มของเราไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ เราก็กดกลับไปดูนะคะว่า อัลบั้มรูปภาพของเรานะคะ ก็จะมี QR code นะคะ ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะคะค่ะในส่วนของ QR code ตัวนี้นะคะ เราสามารถนะคะนำไปปริ้นออกมานะคะ แล้วก็ไปแปะนะคะ ไว้ตามฝาผนังหรือส่วนที่เราต้องการได้นะคะ เพื่อที่นะคะให้เพื่อนนะคะที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์ของเรานะคะ ได้ นำโทรศัพท์มาสแกนนะคะ เพื่อที่จะเข้ากลุ่มของเรานะคะ ถือว่าเป็นสะดวกสบายต่อการใช้งานด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้ติดตามนะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ